Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ฮ่า ก็กลับเข้ามาแล้วนะครับ ในช่วงบ่ายๆเย็นๆแห่งนี้นะครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีเวลาว่างตีเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าพี่ก็ตีตุนเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางคืนแล้วนะครับ อืมพูดถึงอะไรอีกนะ <laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับแรงเพชร วู้ฮู้ Dominator นะครับ <laughs> ซึ่งโอกาสที่เราจะได้ก็พอมีอยู่นะครับ โอ้โห เมื่อวานพี่ตีเอาไว้ตอนอันดับต้อง สี่สิบฝ่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ล่วงลงมาอยู่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ <laughs> แต่ว่าเย็นนี้เราจะยังไม่ตีมันนะครับ <laughs> เรามาทำอะไรที่มันสนุกกว่านี้ดีฝ่า <laughs> พี่ก็ตั้งใจที่จะเปิด JW นะครับ อืม มี เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ซึ่งไม่ถึงแสนหรอกแต่ว่าในการที่เราเปิด JW นะครับ เราก็จะได้ JW คืนมาคืนมาคืนมานะครับ อ่า เก้าใบก็คงจะพอที่จะเปิดใบที่สิบได้นะครับ มาเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้ขุมพลังอะไรไว้ใช้ตีลีกต่อไปนะครับ <laughs> จะเกลือไหม แต่ว่าคิดว่าเกลือมันไม่มีอ่ะ <laughs> ไม่ง่ายเพราะมันก็วิบวับทุกใบนะครับ อืม ได้ใบไหนก็แจ๋วทั้งนั้นแหละ แต่ขอให้ใช้งานได้ก็เป็นพอนะครับ อ่ะ มาเริ่มเลยดีฝ่านะ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ <laughs> อ่ะ เปิดไอ้นี่เลยดีไหมการันตีเลยไหมตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ <laughs> แต่ไม่เอาดีฝ่าอ่ะมาเริ่มใบแรกก่อนนะ สิ่งที่อยากได้ก็คือบาริโอเนตนะครับ อืม ยังไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> นี่ไงตัวที่เราอยากได้นะครับ ไอ้นี่ก็ดีนะอาพาโตซอรัสก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ถ้าได้ตัวซ้ำๆก็ดีนะ ไปทำเลเวลได้นะ อ่ะเปิดเลย <laughs> ใบแรกมาดูดิว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับอ่ะซึม เฮ้ยไดโนเสาร์แล้วสภาพนี้ <laughs> เห็นปากนิดๆนะครับ เอ้ยต้องไดโนเสาร์อย่างแน่นอน อันน่า <laughs> ได้นกตัวโปรดเลยนะครับ อ่า อ่าอีดีโมโพ <laughs> อีดีโมโพดอนนะครับ เอ้ยได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับแจ๋วแจ่มไปเลย <laughs> โอเคได้หกร้อยห้าสิบนะครับซัม ความประทับใจยังไม่มี <laughs> แต่ก็ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วฟะเดี๋ยวไปดูตัวมันที่ว่าเออมีมีกี่ใบแล้วเรามีตัวมันกี่ใบวะ อืมนี่มันอยู่นี่นะครับ <laughs> โอ้ย มีอยู่แค่สองใบเอง นี่คือใบที่สามนะครับอ่ะไปเปิดต่อดีกว่านะครับชม ชุบ <laughs> หมดรัวๆวันเนี้ย <laughs> ปัด เอ้ยได้ห้าร้อยโอ้โหได้แบงค์เขียวหมดเลยนะเนี่ยแจ๋วสุดๆอ่ะผมได้ไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นห่างนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเอ้ยไม่ห่างว่าปากว่าแจ๋วตัวนี้ยังไม่มีเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยวันนี้นกสองตัวแล้วอ่ะแจ๋วสุดๆเลย <laughs> ให้มันได้อย่างงี้เด้อ่าราชานกได้นกสองตัวแล้วว่ะตัวไหนวะเดี๋ยวก่อน โอ้ได้นกสองตัวแล้วอะตัวนี้ผมยังไม่มีเลยนะครับโอ้โหใหม่จัดๆชื่อเพโลดาอะไรอะดาคิรัสเหรอ <laughs> ยาวจามในสุดก็ได้มาแล้วโอ้โหพลังโจมตี สามพันสามร้อยห้าสิบ เอ้ยเลือด สามพันสามร้อยห้าสิบสอง นะครับพลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะพลังโจมตีเยอะมากแต่เลือดน้อยนะครับ นี่เป็นไงตีคู่กันมาเลยนะครับอ่ะไปเปิดใบที่สามกันนะครับผม แทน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 จำเฮ้ยได้ไดโนเสาร์อีกแล้ว <laughs> เอ้ยมันได้อย่างนี้แจ๋วแจ่มสุดๆตัวนี้ผมยังไม่มีด้วยอ่ะเอ้ยได้ของใหม่ <laughs> โอ้ยได้ของใหม่มันต้องได้มั้งแล้วอ่ะพวกกินพืชนะครับเรายังไม่มีเลยนะวิบวับนะครับโอ้โห แจ๋วจำสุดๆ <laughs> โอเค คราวนี้เปิดดี <laughs> เปิดได้ดีอ่าผมเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะอ่าสลามันเดอร์นะครับซึ่งยังไม่ได้เลยนะครับ <laughs> อ่ะ ผมลืมบอกไปผมซื้อมาแล้วนะครับนี่ <laughs> ขอเก็บหน่อยขอเก็บหน่อยร้อยแบงค์เนี่ยโอเค อุ้ยมีหมื่นห้าแล้วว่ะไม่ธรรมดานะอืม <laughs> วาคิลี่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมซื้อมาแล้วแต่ว่ายังเลเวลหนึ่งอยู่เลย <laughs> อ๋อให้มันได้อย่างงี้มา มาไปเปิดอีกสักใบสองใบนะครับ ดูซิว่าเราจะทีเนี้ยต่อไปอะต้องเกลือแน่ๆ <laughs> ไม่เกลือหรอกได้เออสัตว์น้ำหรือสัตว์โลกล้านปีก็ดีทั้งนั้นนะครับอ่ะมาลุย <laughs> เพื่อความแข็งแกร่งไม่แน่นะลีกต่อๆไปเนี่ยมันก็อาจจะขยันใช้พวกสัตว์อ่าโลกล้านปีหรือว่าอาจจะใช้สัตว์น้ำเยอะขึ้นนะครับก็ไม่แปลกนะใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะใบที่สี่แล้วนะครับ <laughs> ใบเนี้ยแหละจะเป็นใบที่สี่นะครับปัด แค่มุมซองก็รู้แล้วว่ามีพลัง <laughs> สัตว์โลกล้านปีชัวร์เปิด เอ้าไอ้ไดโนเสาร์อีกแล้วอ่ะ <laughs> แจ๋วแจมโอ้โหได้ตัวตะกี้เลยสองใบนะครับแจ๋วสุดๆทีนี้แหละ <laughs> เราจะมีพืชที่แข็งแกร่งแล้วนะครับอ่า ไปดูค่าพลังมันหน่อยดิ <laughs> เอ้ยเหมือนสเตโกซอรัสเนี่ยมันชื่ออะไรวะอืมวิโฮ <laughs> วิอะไรอะวิวิราโฮ วีวียูอะไรวียูอะไรโฮซอรัสเหรออะไรสักอย่างอะถ้าใครรู้คอมเมนต์ด้วย <laughs> วิห้าพันพลังโจมตีพันสี่แจ๋วแจม เมื่อสี่ใบได้ของดีๆทั้งนั้นเลยนะวันนี้ คุ้มการรอคอย <laughs> มาใบที่ห้ากันก็แล้วกันนะครับ แวบแวบ <laughs> ไม่อยากกันนึกเลยว่าห้าใบที่เหลือนี่จะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับอืมแต่เรายังไม่ได้บาริโอเนตเลยวะมันต้องมาแล้ววันเนี้ย เฮ้ยได้สามใบ <laughs> โอ้ยได้เหมือนกันสามใบเลยอะโอ้โหปกติเปิดสิบใบเนี่ยมันจะไม่ค่อยซ้ำกันนะครับอือคราวนี้ซ้ำกันจัดๆเพราะว่ากูไม่รู้จะแจกอะไรมึงแล้วไง <laughs> พูดง่ายๆกูไม่รู้จะแจกอะไรมึงแล้วไงโอเคได้สามใบเลยนะครับแน่จริงมึงกล้าให้กูอีกใบวะล่ะ <laughs> แล้วบาริโอเนตกูล่ะ โอ้โธ่เอ้ยตัวดีๆก็ยังมีอีกเพียบหืมอ่ะพอโตอย่างเงี้ยอ่าบาริโอเนตเงี้ยให้กู <laughs> ไม่คิดจะให้กูเลยเหรอ <laughs> อ่ะเปิด ใบนี้ก็เป็นใบที่ที่เท่าไหร่แล้วใบที่หกแล้วนะครับอ่า <laughs> คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะแต่ถ้าเกิดว่านั้นเดี๋ยวผมจะตีลีกแถมก็แล้วกัน <laughs> ไม่ตีหรอกพูดไปงั้นแหละ <laughs> ไดโนเสาร์อย่างเดียวที่เราอยากได้นะครับก็เหมือนทุกคนนั่นแหละที่อยากได้แต่ไดโนเสาร์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวสัตว์โลกล้านปีเดี๋ยวไปไปเฟียบเอาก็ได้ <laughs> ไปขับเคี้ยวย่างชิงมาก็ได้นะมา เฮ้ยมันรึกจะจัดเลยอะ <laughs> ลางไม่ดีแล้วสิ เอ้ยอัพพอโตแน่นอนเห็นคอนะครับ โอ้ไม่ใช่อะ <laughs> มาแล้วอืมพี่ฮีโนซอรัสของเรา <laughs> มีเยอะมากเลยนะใบนี้อ้าวแต่ก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะก็ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ <laughs> มีหลายใบจัดๆอยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้อยู่นี่นะครับ ชึบโอ้ยไม่ใช่คนละตัวคนละตัวคนละตัวผิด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 อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไหนวะ <laughs> นี่นี่แอบอยู่นี่นะครับอ่าผมได้มาอีกตัวหนึ่งทีนี้ก็จะเป็นเลเวลสามสิบแล้วนะครับ <laughs> เรื่องความแข็งแกร่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ แจ๋วแจมโหเป็นติดบั๊กกันไปหมดเลยไม่ขยับเลยนะครับ <laughs> อ่ะมาเปิดกันอีกดีฟ่านะครับ ก็เรามันมีแบงค์เยอะเราเก็บไว้เยอะนะครับ <laughs> ใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะใบที่ นั่นใบที่หกแล้วนี่ต้องใบที่เจ็ดแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> เปิดใบที่เจ็ด มาดูกันว่าจะเป็นยังไงโหยิ่งเปิดก็ยิ่งลุ้นอ่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆก็คิดว่าน่าจะเกลือหนึ่งใบไปแล้วนะครับเออแต่ของผมไม่เกลือไม่มีเกลือ JW ปัด <laughs> ได้กินพืชเน้นๆเลยวันนี้ <laughs> ตัวนี้ผมได้แล้วนะครับอ่าก็จะแข็งแกร่งขึ้นไปอีกแจ๋วอืม <laughs> มีแล้วนะครับใบนี้แจ๋วสุดๆเพราะว่า ขาดเสถียรภาพมากไดโนเสาร์กินพืชของผมนะครับอ่ามันอยู่นี่นะครับ <laughs> เอ้ย อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับขาดเสถียรภาพยังไงดูดิจุดบนนะครับสิบสองใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าใบนะครับ อ่าไม่มีกินพืชที่แข็งแกร่งเลย <laughs> พูดเลยว่าไม่มีกินพืชเลยนะครับโอ้โห เวลาสู้ลีกสู้ยากจัดๆเลยเวลาที่แบบว่าไปเจอนกที่มันแบบโอ้โหโคตรจะแข็งนะครับอืมไม่ธรรมดาเลยแล้วนกส่วนมากนะมันจะเลือดก็เยอะพลังโจมตีก็เยอะนะบางทีเลือดก็ไม่เยอะแต่พลังโจมตีโคตรจะเยอะเลย เออเรียกว่ารับมือยากจัดๆนะอ่ะมาไปเปิดอีกนะครับ <laughs> ใบที่เจ็ดไปแล้วนะเหลือสามใบสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> เออใบนี้ก็จะเป็นใบที่แปดแล้วนะครับเอาเปิด เปิดมันเลยอยากรู้มันคืออะไรมันก็ต้องเปิดนะครับมาลุ้นกันจัดๆ <laughs> เปิด เอ้ยชอบใจตรงได้แบงค์วันนี้ได้แบงค์เยอะมากเลยนะครับมีเกลืออยู่ มีเกลืออยู่ใบเดียวนะครับที่ที่เปิดมาตะเกียบที่มันไม่ได้แบงค์เลยใช่ป่ะมันได้ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ แล้วก็ได้อาหารมานะตะเกียบนะเปิด <laughs> ได้อีกพันหนึ่งเอ้ย ไดโนเสาร์นะเนี่ย แน่นอน ไม่ใช่ไดโนเสาร์ <laughs> อ่ะตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับโอ้ยได้ตัวใหม่แจ๋วแจม <laughs> ในที่สุดก็ได้ตัวนี้แล้วนะครับอืมแต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ <laughs> อยากได้ดิบ้าอะไรมันก็ดีทั้งนั้นแหละตัวนี้ในที่สุดก็ได้แล้วเห็นไหมไม่ได้ไม่มีสักตัวเลยโอ้โหพลังพลังเยอะมาก เลือดเยอะมาก ห้าพัน กับยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย กับยี่สิบเอ็ดนะชื่ออะไรอะโลโลมาริโอ <laughs> มันชื่อโลมาริโอซอรัสอะ <laughs> ชื่อมันจะเท่ไปไหน <laughs> เออคงใช่แหละอ่ะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกัน แต่ไม่ได้พลาดอะอ่ะมา ใบที่เก้านะครับก็เปิดเหมือนแบบ รัวๆ <laughs> จะหมดแล้วอ่ะโอ้โหอยากเปิดสักยี่สิบใบนะเออเราไม่ได้เก็บไปได้สองแสนเปิดแม่งทีเดียวยี่สิบใบไปเลย <laughs> มันนานเกินไปผมว่านะมันเยอะเกินไปมันนานเกินไปนะครับเปิด มา เฮ้ยมันกินลึกอีกแล้วกินลึกส่วนมากมันจะไม่ค่อยใช่ไดโนเสาร์นะครับมันก็แบบว่าตัวขดๆงอๆอาจจะเป็นอ่างูเห่า <laughs> อาจจะเป็นงูเห่าก็ได้โอ้โหอันนี้ไม่ได้แบงค์อันเดียวเองโอ้โห ได้แล้วได้อีก <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้สิแต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมได้ JW แบบจุกๆเลยอะ <laughs> อ่ะมาใบสุดท้ายแล้วนะครับอืมน่าจะครบสิบนะเออครบนะ ครบนะทุกคนนะอ่ะใบสุดท้ายนะครับใบที่สิบนะมาดูกันว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะครับ <laughs> ขอไดโนเสาร์ให้เฮียหน่อยเถอะ <laughs> เออไม่ไม่ได้ไดโนเสาร์กี่ใบวะ ไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยไปนับก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าใบนี้ได้ไดโนเสาร์ก็ได้ไดโนเสาร์เยอะฝ่าคิดไว้ <laughs> ปัด อ้าวหูยได้กินพืชอีกแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้บาริโอเน็ตนะครับ เออ ให้มันได้อย่างงี้ซิ ตัวที่อยากได้ไม่ได้นะครับ เออ ขาดอีกหน่อยหนึ่งจะสองหมื่นแล้ว ให้แบงค์เขียวเยอะๆก็ไม่ได้ <laughs> อ่ะพอนะครับหมดแล้วนะครับ ก็เหลือห้าพันนะครับ อืมสลามันเดอร์ก็ quest ก็ผ่านรัวๆนะครับ <laughs> อ่ะมาดูกันนะว่าวันนี้ ได้ตัวอะไรไปบ้างนะครับ อืม ได้สัตว์น้ำไป สามตัวนะครับ ก็เท่ากับสามใบนะครับอุ้ยผมได้ไดโนเสาร์น้อยมากเลยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสายพันธุ์จากสิบใบ <laughs> คิดดูหกสายพันธุ์จากสิบใบนะครับแต่ว่าที่ชอบที่สุดเลยก็คือได้ตัวนี้มาสามใบเลย แล้วก็ได้ตัวนี้สองใบโอ้โหสุดๆเลย แล้วก็ได้ไดโนเสาร์ใหม่มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อ่าดีใจกับตัวนี้ด้วยก็แล้วกันได้ใหม่มานะครับอ่ามาดูกันนะว่าเอ้ยแต่ผมไม่เกลือไดโนเสาร์ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ได้ไดโนเสาร์ ห้าหก เจ็ดเลยอะได้ไดโนเสาร์ถึงเจ็ดเลยอะสัตว์โลกล้านปีไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ได้แล้วก็ได้ไดโนเสาร์น้ำมาสามใบนะครับ โอเค แจ๋วแจ่มสุดๆอ่ะคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก็แล้วกันเอาสั้นๆก็แล้วกัน ไม่ต้องยาวมากนะ <laughs> ก็พอใจในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าน่าแค้นใจที่สุดคือไม่ได้บาริโอเน็ตทำไมกูถึงเปิดไม่ได้บาริโอเน็ตฮะ ชะตาของเรานี่มันยังไม่พ้องต้องกันใช่ไหม <laughs> ไอ้บ้า <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ โอ้โห นี่กูเปิดมาร่วมกี่ใบแล้วครั้งแรก ครั้งแรกที่เปิดก็สิบใบ ครั้งที่สองก็สิบใบ ครั้งที่สามก็สิบใบ นี่ผมเปิดอย่างละสิบใบมาสามครั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะสามครั้งยังสามครั้งสามสิบใบยังไม่ได้บาริโอเน็ตอ่ะคิดดูผมดีใจกับคนที่มันเปิดได้ครั้งครั้งเดียวแล้วมันได้อ่ะ <laughs> บางทีมันบอกพี่ผมเปิด JW ได้บาริโอเน็ตโอ้โห อยากจะกระโดดเข้าไปบีบคอน้องแล้วก็ <laughs> น่าอิจฉาสุดๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวก็มืดๆค่ำๆนี้เดี๋ยวผมก็จะไปไล่ตีลีกนะครับเออผมตีไว้เมื่อคืนนะครับ <laughs> วันนี้วันทั้งวันไปทำงานอยู่อ่ะย้ำอีกทีนะผมอยู่อันดับที่เก้าสิบเจ็ดนะครับแรงเพชรโดมิเนเตอร์โอเค <laughs> ก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกันตีด้วยก็แล้วกัน <laughs> พี่เป็นกำลังใจให้นะ แต่ว่าตัวเนี้ยยังไงก็ต้องเสร็จพี่อยู่แล้วล่ะ พี่ดูสภาพแล้ว <laughs> เออเพราะขนาดวันเนี้ยทั้งวันเลยนะ ผมไม่ได้ตีปกป้องเลยนะ ผมยังอยู่แรงเพชรอยู่เลยก็คิดดูอ่ะจะแต่ว่าก็ตกเยอะนะ จากอันดับสี่สิบก็ตกลงมาเหลืออันดับเก้าสิบเจ็ดนะ โอ้โห กี่อันดับวันเนี้ยเจ็ดสิบอันดับที่ตกลงมานะ <laughs> ถึงป่ะไม่น่าถึงนะสามสิบป่ะเออประมาณนั้นนะอืมยังไงก็ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับ อยากให้พี่เปิดได้ตัวอะไรพี่ก็เปิดไปแล้วนะครับ ได้ไม่ได้ก็เออช่วยไม่ได้แล้วแต่ จี เอ็ม <laughs> อ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ แล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะ ฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะ ส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนด้ายังเล่นอยู่เออบาริวเน็ตของฉัน ไปแล้ว